สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวเช้ากับคุณยายนะคะ แกงปลาดุกใส่สินร่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวมากินกับคุณยายนะคะ ค่ะพี่น้องวันนี้เราถึงมาแกงปลาคุณยายค่ะแกงปลาดุกใส่ เส้นร่อนนะคะนี่ค่ะพี่น้องเส้นนี้เป็นเส้นแบบสายฝนค่ะเพิ่นมัก อันนี้อ้อยต้มน้ำใส่ตะไคร้ เดี๋ยวเฮาจะมันเดือดแล้วนะคะอาอ้อยก็จะเอาน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าลงค่ะพี่น้อง ของชอบของครอบครัวนะคะ จะได้นัวๆค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยผงนัวนะคะ มักหน่อยแซ่บหน่อยมักหลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดให้คุณยายค่ะเอาไว้บริใส่หลายหรอก เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยปลาดุกข้าวค่ะพี่น้อง หม้อเดือดละทิ้งเลยมันค่อยบกข้าวนะคะ คุณยายอยากกินปลาดุกปลาดุกนี่เนื้อมันเสียนั้นจักหน่อยเขาต้องใช้เวลาในการต้มโดนจักหน่อยได้อจ้ะ อาอ้อยปรุง น้ำนัวลงนะคะนั่นแล้ว วันนี้อาอ้อยสิใส่คือมีมะเขือเทศน้ำเลยจ้ะอาอ้อยไปหั่นเขือเทศแป๊บนึง เขาจะเอามะเขือเทศใส่ตักน้ำนี่ออกค่ะพี่น้องเนี่ย ตักฟองมันออกนะคะ คุณยายบอกให้อาอ้อยเฮ็ดให้กินค่ะพี่น้อง แกงปลาดุกใส่ เส้นร่อนให้แม่แน่ว่าซั่น วันนี้วันเสาร์นะคะ เราอยากก็เฮ็ดให้เรากินกับพี่น้องถ้าเราเฮ็ดอันที่เราบ่อยากเราก็บ่กินกับพี่น้อง นี่เนื้อปลาดุกเริ่ม จะสุกแล้วนะคะบัดนี้อาอ้อยสิเอา บักเขือเทศลงน้ำเพราะหยัง มันสิมีรสเปรี้ยวน้ำจักหน่อยค่ะพี่น้อง เปรี้ยวมะเขือเทศนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยเส้น ใส่สองสองห่อค่ะพี่น้อง ใส่เส้นร่อนนะคะ นี่ผู้เฒ่ามักกินจังซี่ค่ะพี่น้อง นี่เนื้อ ปลาปลาดุกก็ นี่พี่น้องใส่เวลาต้ม คุณยายหมอนี่คุณยายก็กินหมดมือพี่น้อง เพิ่นมักให้มีน้ำเอาเจาะน้ำบ่ได้ใส่พริกเด้อจ้ะ เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินพี่น้องนี่แหละ กิจวัตรอาอ้อยนี่ก็คือเฮ็ดกับข้าวคุณยายกิน ดูแลปังปอนแล้วก็หลานน้อยสองคนค่ะพี่น้อง บ่ได้ไปไสน้ำบ้านน้ำเมืองเขาหรอก ภารกิจนะคะ พอเราแกงสุกเรียบร้อยแล้วเราก็จะโรยด้วยหอมสดนะคะพี่น้อง เดี๋ยว ต้องใช้เวลาในการ เฮ็ดโดนจักหน่อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาอ้อยซิม โอเค น้ำปลาร้ามันนัวอยู่แล้วค่ะพี่น้อง มันก็จะออกกินมันจะออกส้มมะเขือเทศนะคะอมล่อม ส้มอมล่อมค่ะพี่น้องแต่ว่า เส้นหลายหรือน้อยบ่รู้อะ คุณยายมักกินเส้นเนาะ ถ้าใส่หลายๆมันก็อืดค่ะพี่น้อง สองห่อนี่พอดีนะคะ ปลาดุกสองตัวค่ะพี่น้อง ปลาดุกสองตัวต้มให้ ให้ปลาปลานิ่นโอ้ปลาดุกนี่ต้องให้มันเปื่อยๆเลยพี่น้อง มันบ่คือปลานิ่นปลาคอนะคะ เนื้อมันสิตันจักหน่อยเขาใช้เวลาในการต้มโดนจักหน่อยค่ะพี่น้อง พอมันสุกเสร็จแล้วเอาอย่ามาตักเสิร์ฟพ่อแม่พี่น้องถ้ากินกับคุณยายนะคะ พี่น้อง หม้อกระเดือดแล้วค่ะปลา ปลาดุกก็สุกแล้วนะคะเพราะว่าเอาอ้อยต้องต้มให้คุณยายเปื่อยๆค่ะพี่น้องปลาดุกต้องเปื่อยๆนะคะบนเส้น เส้นมันก็เริ่มอืดแล้วตอนแรกว่าสองห่อมันสิบ่ บ่หลายไปท่านพี่น้องเนี่ยถ้าเราใส่เวลาต้มโดน ที่ในผู้เฒ่ากินต้องใส่เวลาต้มโดนเนี่ยพี่น้อง เส้นก็ต้องให้มันเปื่อยๆปลาก็ให้มันบ่แม่นเปื่อยจนเละนะคะ เนื้อปลาโอเคละ รสชาติอร่อย เนี่ยคุณยายมักให้มีน้ำหลายๆเนี่ยผู้เฒ่า แขวว่ามีค่ะเจ็ดสิบหกปีแล้วนะคะเนี่ย เฮาใส่อ่ามะเขือเทศนี่เพื่อให้มีรสชาติ เปรี้ยวนิดนึงนะคะเสร็จแล้วเอาไว้ก็จะเอา หอมเนี่ยค่ะโรย มีสีสันค่ะพี่น้อง ก็จะคุณยายกินก็ให้มันมีสีสันให้เรานำจ้ะ เสร็จแล้วเอาไว้ก็จะ ปิดหม้อเดี๋ยวตักไปคุณยายกิน เดี๋ยวไปกินกับคุณยายได้จ้ะเด้อ ค่ะพี่น้องเอาอ้อยก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ น่าทานไหมคะ เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาให้คุณยายกินนะคะ แกงปลาดุกใส่ เส้นฮ้อนค่ะพี่น้อง พี่น้อง เพิ่นมากินแบบนี้ เนี่ย ให้คุณยายกินกินกับข้าวเจ้าค่ะพี่น้อง เอาอ้อยไปตลาดตะเช้าบ่อยซื้อปลาดุกมาแกงใส่เส้นร้อนกินด้วยท่าน กินได้แค่นี้แหละผู้เฒ่า ซื้ออันอื่นไม่กิน มันเป็นแต่แซ่บเฮาแต่ว่ามันบ่เป็นแต่แซ่บเพิ่นค่ะพี่น้อง อันใดมันเป็นแต่แซ่บของเพิ่นเฮาก็เฮ็ดให้เรากินจ้ะ ปลาดุกค่ะเดี๋ยวก็ป่นปลาดุกเดี๋ยวก็แกงปลาดุก เดี๋ยวก็ให้เอาไว้ต้มเป็นโตค่ะ ต้มเป็นโตแล้วก็เราก็จะเอามาจ้ำกินกับข้าวเหนียวพี่น้องบางครั้งก็บ่ได้ป่น อันนี้เป็นเส้นเส้นสายฝนค่ะเพิ่นมักกิน อันเส้นที่เฮากินกับแก้วฮ้อนน่ะแบบ มันอ่อนน่ะอันนั้นมันบ่แซ่บแหมเพิ่นมักเส้นสายฝน เส้นสายฝนนี่ซื้อมาไว้ค่ะ เฮ็ดแล้วก็ไม่เล่ากิน มื้อนี้อาอ้อยก็มีภารกิจอย่างหนึ่งก็คือเฮ็ดหมูยอค่ะพี่น้อง แซ่บบ่แม่หันมากล้องหาแฟนคลับแหน่
จ้าสวัสดีจ้า
อ่าเดี๋ยวใกล้ถึงวันแม่แล้ว
กินข้าว
กินข้าว
กับแกงปลาดุกใส่เส้นร้อน
อืม บางครั้งก็บ่กินข้าวก็ตักเส้นร้อนกินร้อน ถ้าแก้วฮ้อนก็กินแต่เส้นค่ะพี่น้องกินแต่เส้นร้อนนะคะ เดี๋ยวให้คุณยายกินข้าวไปก่อนเด้อจ้าเด้อ